สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมแล้วก็รับฟังกับสามคำถามจริงๆมันจะมีอยู่หนึ่งคำถามเนี่ยถามมาด้วยปัญหาเดียวกันนะครับนะฮะ อ่าสามคำถามแต่ว่าครูเนี่ยจะตอบให้ในหนึ่งคลิปแล้วครูก็ออกตัวเช่นเดิมนะครับว่าเนื่องจากว่ามันมีแต่ปัญหาหน้างานจริงคือครูไม่ทราบคือครูก็แค่วิเคราะห์ไม่ได้บอกว่าคำตอบของครูต้องถือเป็นเด็ดขาดหรือเป็นอันที่สิ้นสุดนะครับ นะ เดี๋ยวเริ่มจากคำถามแรกนะครับ คำถามแรกเนี่ยมีคนถามครูมาสอง สอง สองคนเลยนะครับ อาการวูบเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างครับ อ่านอนน้อยพักผ่อนน้อย <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับอ่า อาการวูบเนี่ยทีนี้มันต้องไปดูนะครับว่า วูบเนี่ยมันคือรถคาบูหรือรถหัวฉีด ทีเนี้ยครูขออนุญาตตอบเป็นเรื่องของรถหัวฉีดไปกันละกันเพราะว่ารถคาบูมันไม่มีผลิตแล้วนะครับมีใช้ก็ น้อยลงไปเรื่อยๆอันดับแรกเลยถ้ารถหัวฉีดมีปัญหาอาการวูบก็ ง่ายๆนะครับไปดูง่ายๆไล่จากง่ายไปยากกันละกันนะครับ หนึ่งไปตรวจสอบไส้กรองอากาศก่อนไส้กรองอากาศของท่านมันสกปรกมันอุดตันไหม นะครับ หัวเทียน นะก็เป็นไปได้ใช้มานานแล้วหรือยังใช้หัวเทียนถูกสเปคถูกมาตรฐานหรือเปล่า ปลั๊กหัวเทียนเหมือนที่ครูทำคลิปไปให้ดูอยู่บ่อยๆนะครับปลั๊กหัวเทียน รถหัวฉีดเนี่ยค่อนข้างจะอะไรนะอ่อนไหวเซนซิทีฟนะครับ เวลามีอะไรที่มันผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อยนึงมันก็จะรวนได้ นะปลั๊กหัวหัวเทียนปลั๊กหัวเทียนนะครับ เสร็จเรียบร้อยมาดูตรงนี้บ้างไส้กรองนะไส้กรองปั๊มน้ำมัน ใช้มานานหรือยังสกปรกไหม มีน้ำนะครับล้างรถมีน้ำอยู่ในถังไหม นะครับ รูหายใจที่ฝาถังสกปรกอุดตันไหม ปั๊มติ๊กที่เราเรียกกันติดปากมันสร้างแรงดันได้ตามปกติหรือเปล่าตัว pressure regulator มันกักแรงดันอยู่ได้ไหม หัวฉีดสมมุตินะครับมันมีหกรูใช้ใช้ไปมันสกปรกมันอุดตัน มันฉีดออกได้ไม่ครบรูเหลือห้ารูสี่รูสามรู อ่า <coughs> นะครับ น้ำมันเครื่องแห้งไหม อ่าน้ำหม้อน้ำนะพร่องไหมแห้งไหม ระยะห่างวาล์วนะครับได้มีการตรวจสอบบ้างหรือเปล่าเวลามันร้อนวาล์วมันยันอ่ะ แรงดูดแรงอัดมันก็จะไม่ได้ตามมาตรฐาน ตัว ที พี Sensor นะเซนเซอร์วัดตำแหน่งลิ้นเร่งหรือลิ้นปีกผีเสื้อ มันสกปรกมันชำรุดหรือเปล่าสายมัน ขาดมันหลุดมันหลวมปลั๊กเสียบมันแน่นไหม นะนั้นจะเห็นว่า คำถามเนี่ยมันมีอยู่แค่ อาการวูบเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างครับ มีอยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดประโยค แต่เวลาตอบเนี่ย <coughs> มันตอบได้เป็นสิบ แล้วเวลาอย่างครูตอบเนี่ยนะมันไปถามใครก็ได้ไปถามช่างที่ไหนก็ตอบได้ประมาณกับครูนี่แหละอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ไม่เท่าไหร่ ง่ายไหมครับคำตอบง่ายนะครับ เป็นไอ้นั่นใช่ไหมพี่ปุ้ยเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่ตอบคนตอบง่ายนะครับแต่เวลาเอารถที่มีปัญหามาให้ครูเช็คหรือไปให้ช่างเช็คสิใช่ป่ะครับเพราะว่ามันมีเป็นสิบสิบปัญหาก็ต้องไปไล่ตรวจสอบ นะ เพราะนั้นคนที่ถามมาครูก็ไม่รู้นะเป็นแค่เจ้าของเป็นผู้ใช้รถเป็น user หรือว่าเป็นช่างแต่คิดว่าช่างเขาคงไม่มาถามครูหรอกนะเพราะว่าช่างเขา เก่งกว่าครูเยอะแยะใช่ไหมครับ อาจจะมีสาเหตุปัญหาอย่างอื่นนะครับอันนี้ท่านก็ต้องไปตรวจสอบครูก็ตอบได้แค่คร่าวๆตามนี้เพราะถ้าเกิดเวลารถเหล่านี้มันมีปัญหาจริงๆคือครูก็ต้องมาตรวจสอบพื้นฐานก่อน อันนี้ตรวจสอบแล้วปกติคือครูก็จะตัดปัญหาตัดประเด็นนี้ออกไปเรื่อยๆนะครับ คำถามที่สอง เอาแบตเตอรี่ก้อนเดิมนะแบตเตอรี่ลูกเดิมอ่ะนะครับแต่ท่านนี้เขาเรียกเป็นก้อนครูก็อ่านตามที่เขาเขียนมานะ เอาแบตเตอรี่ก้อนเดิมชาร์จไฟบ้านประจำอันตรายไหมครับอันตรายครับถ้าท่านเอาไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่ แต่ถ้าเกิดว่าในคำถามบอกว่าเอาแบตเตอรี่ก้อนเดิมมาชาร์จโดยใช้เครื่องชาร์จแบตเป็นประจำอ่าอย่างนี้เห็นไหมฮะ เกิดครูตีตีเป็นคนซื่อบื้อไปครับ ชาร์จไฟบ้านเอาไฟบ้านนั้นสองร้อยยี่สิบ เอ ซี แต่แบตเตอรี่มันสิบสองโวลต์ ดี ซี คุณเอาไฟสองร้อยยี่สิบ ไปจี้แบตคุณก็ทำไมครับระเบิดตุ้มนะฮะ เพราะนั้นในคำถามนี้ท่านเจ้าของคำถามก็คงจะหมายถึงทำไมครับ เอาเครื่องชาร์จชาร์จ ตรงเรื่องแบตเตอรี่คือครูตอบอย่างนี้นะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ย มันมีอายุการใช้งาน นะครับทีเนี้ยมันจะใช้ได้สั้นหรือยาวส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่เจ้าของรถ ถ้ามาเรียนกับครูเนี่ยนะครับคือครูจะบอกเลยว่าเวลาเราซื้อแบตเตอรี่มาครั้งแรกเนี่ยร้านนี้เราไม่ได้พูดถึงซื้อรถมาใหม่นะเราพูดถึงเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ละ ครั้งแรกเลยที่เราซื้อแบตมาใหม่เนี่ยเราต้องพยายามทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดโดยการเอาแบตใหม่ที่เราซื้อมาเนี่ยมาทำการชาร์จกระตุ้น ในสมัยก่อนนะครับคือครูได้ยินประจำครับ โอ้ยซื้อแบตเตอรี่แล้วก็เอาแบตทำไมครับยัดใส่รถไปเลยเพราะเดี๋ยวพอติดเครื่องปุ๊บมันก็ทำไมครับมันก็ชาร์จ ทีนี้สมมุติว่า นะสมมุติว่า รถของคุณเนี่ยที่ซื้อแบตมาใหม่เนี่ยแล้วคุณซื้อแบต no name มา แล้วรถของคุณก็มีปัญหาสตาร์ทติดครูครูขออนุญาตใช้คำพูดไม่สุภาพโคตรยาก แบตเตอรี่ก็ no name คุณภาพก็ไม่ดีสตาร์ทลากกันเป็นสิบสิบรอบกว่าจะติด แล้วพอมันติดปุ๊บคุณก็ขับจากบ้านคุณไปร้านสะดวกซื้อกิโลหนึ่ง พอซื้อของร้านสะดวกซื้อเสร็จคุณจะขับกลับเอาสตาร์ทอีกห้าอีกหกรอบกว่าจะติด ถ้าอย่างเงี้ย ไฟมันก็ชาร์จไม่พอแล้วมันคือตัวการที่ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยแรกเริ่มก็ทำไมแล้วครับไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำแบตเตอรี่ครั้งแรกเนี่ยให้มันสมบูรณ์ก่อนคือชาร์จกระตุ้น แล้วทีนี้หลังจากเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปในรถเราก็ต้องดูต่อว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับในแต่ละวันเราใช้รถระยะทางเนี่ย มันเพียงพอต่อการที่ไฟมันจะชาร์จกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่ไหม ครูยกตัวอย่างอย่างสมมุตินะครับ อ่าคุณหมอบอกว่าให้ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสามสิบนาทีให้เหมาะสมตามวัยอย่างครูเนี่ยอายุห้าสิบห้าครูก็วิ่งจ็อกกิ้งหลังห้องเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ถ้าข้อเท้าครูไม่มีปัญหาคือครูก็จะมาโดดเชือกอีกประมาณ สามถึงห้าร้อย ร้อยครั้ง อย่างเงี้ยมันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานก็จะทำให้ปอดสุขภาพข้อต่ออะไรเราสมบูรณ์แข็งแรงตามวัย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า <coughs> ครูก็ออกกำลังกายเหมือนกันเดินเดินจากทางนี้ไปทางนี้ห้านาที แล้วเวลาครูไปตรวจสุขภาพประจำปีคุณหมอก็จะบอกว่า คุณเดี๋ยวนี้คุณหมอคุณพยาบาลเรียกคุณลุงนะครับคุณลุง ทำไมหัวใจเต้นผิดปกติไขมันความดันมันอันนั้นโน่นนี่ไปหมดเลยเห็นไหมครับ นั้นก็ต้องดูได้ว่าระยะทางในการใช้แต่ละวันเนี่ยมันชาร์จไฟกลับพอไหม ถ้าในแต่ละวันเราใช้ระยะทางมากพอมันก็เหมือนแบตเตอรี่มันถูกกระตุ้นถูกไฟชาร์จเข้าไปตลอด แต่ถ้าเกิดเราว่าง นะเราอยากจะยืดอายุของมันถนอมมัน เราก็สามารถเอาเครื่องชาร์จแบตเนี่ย เสียบกับไฟบ้านแล้วชาร์จซึ่งการชาร์จมันจะมีอยู่สองแบบคือ คุณเสียบ เครื่องชาร์จกับไฟบ้านแล้วเอาปลายสายเครื่องชาร์จทำไมครับไปหนีบกับขั้วแบตในรถเลย อย่างนี้ต้องถอดแบตเตอรี่ออกไหมครับพี่ปุ้ย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับเสี่ยงอยู่เหมือนกันเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาพึบพับดับไม่ทันจ้ำผิดขั้วผิดอะไรเงี้ย กล่อง อี ซี ยู กล่องควบคุมคุณอาจจะทำไมครับไปทัวร์นรกก็ได้ ใช่ไหมแต่มันสะดวกใช่ป่ะครับเออแค่แค่ให้เจอแบตแล้วก็เอาที่ชาร์จไปหนีบ แต่ถ้าเกิดว่าปลอดภัยหน่อยนึงแต่มันยุ่งยากคือทำไมครับถอดแบตเตอรี่ออกซึ่งในรถบางยี่ห้อบางรุ่นคุณไปถอดแบตเตอรี่ออกแล้วคุณไม่มีไฟสำรองไว้ไฟมันก็ทำไมอีกครับโชว์ เวลาใส่แบตกลับไฟมันโชว์พอไฟมันโชว์คุณไม่มีเครื่องมือลบ คุณไปร้านตะปุ้ยขี้หมูขี้หมาก็เท่าไหร่ครับสองร้อย
ค่ารถ
คือมันเป็นความคิดที่ดีนะกับการที่เราจะทำไมครับมีการชาร์จกระตุ้นแบตจะด้วยวิธีชาร์จที่รถเลยหรือถอดออกมาเนี่ยคือครูก็เห็นดีเห็นงามด้วย มันก็ช่วยได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่มันจะมีอะไรครับระบบ Intelligent ใช่ไหมครับมีอะไรนะโหมดชาร์จโหมดอะไรครับฟื้นฟู แต่มันไม่ว่าจะใช้วิธีชาร์จแบบไหนเนี่ยคือมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อด้อยมีความเสี่ยงเหมือนกันหมด นะ ดีนะอันนี้คือครูเห็นด้วยแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าเกิดครูครูทำคลิปนี้ลงไป แล้วท่านเกิดไปทำไมครับไปซื้อเครื่องชาร์จมา แล้วท่านเครื่องชาร์จของท่านมันเป็นเครื่องชาร์จ Made in China ถูกๆในแอปที่ขายอ่ะ แล้วเกิดเสียบปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบแล้วไปเสียบเข้ากับไปหนีบเข้ากับแบตท่านแล้วเกิดไฟมันลุกพรึบพรับมา อ่ะเรื่องนี้ครูพรเทพก็ไม่เกี่ยวนะครับเออเพราะการทำทุกช่องทางมันมีความเสี่ยงทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะ นั้นสรุปคือถ้าท่านใช้เครื่องชาร์จชาร์จ อันตรายไหมมันก็อันตรายแต่มันก็น้อยนะครับถ้าเครื่องชาร์จท่านมีมาตรฐาน การอะไรนะครับการหนีบขั้วแบตการการถอดใส่ขั้วแบตอะไรเงี้ยถูกต้อง ก็อันตรายน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดว่า ไปถอดแบตเตอรี่ออกมาชาร์จแล้วเวลาใส่กลับเอาขั้วบวกไปใส่เป็นขั้วลบเอาสายลบมาใส่เป็นขั้วบวกถ้าอย่างนี้ก็อาจจะกล่องหายนะนะครับ อะไรนะฮะตั้งสติก่อนจะเสียบปลั๊ก ตั้งตั้งสติก่อนจะใส่ขั้วแบตนะดูให้ดีนะครับ ถามที่สองทีนี้คำถามที่สามต้องบอกว่าช่วงเนี้ย จะมีคนถามคำถามแล้วมันเจอเหตุการณ์แปลกๆมาในในช่อง YouTube ครูเยอะนะฮะ บางบางคำถามคือครูอ่านแล้วคือเฮ้ยมันมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอมันก็คงจะจริงนะแต่คือครูไม่ได้อยู่หน้างานคือครูก็ตอบแบบฟันธงไม่ได้ เหมือนอย่างคำถามเนี่ย ยามาฮ่าสปาร์คนาโนโอเคครับ เป็นรถคาบูสี่จังหวะของยามาฮ่า แล้วตัวยามาฮ่าสปาร์คนาโนเนี่ยคือครูยังไม่ลืมนะคือครูยังติดท่านอยู่หนึ่งคลิปที่ครูบอกว่า ยามาฮ่าเขาบอกว่าตัวสปาร์คนาโนเนี่ยเขามีการพัฒนาตัวคาบูเรเตอร์ ให้สามารถเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์แล้วเวลาจอดรถทิ้งไว้เนี่ยเวลาตอนเช้ามาเนี่ยเขาสามารถทำให้มันสตาร์ทติดได้ง่ายเพราะเขาไปออกแบบไอ้ระบบถ้วยลูกลอยอะไรมาใหม่ อันนี้คือครูก็พูดไปนานแล้วนะแต่ครูยังไม่ได้มาทำคลิปให้ความรู้ท่านเลย อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ยังอยู่นะยังไม่เคยลืมนะครับ สปาร์คนาโนล้างรถ อ่าโอเคฮะมีรถก็ต้องล้างนะครับ ปรากฏว่าหลังจากล้างรถแล้วตอนเช้ากับตอนกลางคืนรถติดขี่ได้เป็นปกติหลายกิโลเมตรส่วนหลายกิโลเมตรเนี่ยกี่กิโลครูไม่รู้ แต่ตอนเที่ยง ขี่ได้ประมาณสามร้อยเมตรถึงห้าร้อยเมตรอันนี้ระยะทางคงประมาณนะ เขาคงไม่เอาตลับเมตรหรือสายวัดไปวัดนะครับว่ามันขี่ได้สามร้อยและห้าร้อยเมตรมันดับจริงเปล่า ตอนเที่ยงขี่ได้สามร้อยถึงห้าร้อยเมตรแล้ววูบดับ นี่ดีเลยแล้วเขาบอกด้วยล้างคาร์บูเรเตอร์แล้วไม่หาย ถ้าไม่บอกว่าล้างคาร์บูเรเตอร์มาเนี่ยคือครูอาจจะบอกว่าตอนเราล้างรถเนี่ยตอนเราฉีดน้ำเนี่ย มันอาจจะมีน้ำทำไมครับเข้าไปในคาร์บูเรเตอร์เพราะที่คาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันจะมีรูระบายรูหายใจถูกไหมครับแล้วมันก็จะมีรอยต่อต่างๆใช้งานมานานบางทีมันก็เสื่อมสภาพน้ำน้ำอาจจะเข้าไปขังอยู่ในถ้วยลูกลอย แต่เขาบอกว่าเขาถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้างละแล้วมันไม่หาย ถ้ามันมีน้ำเข้าไปในถัง มันก็น่าจะไหลไปอยู่ที่ก้นถ้วยลูกลอยก็น่าจะหมดไปแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือครูตัดปัญหาเรื่องน้ำอยู่ในถัง กับเรื่องน้ำอยู่ในคาร์บูเรเตอร์ออกไปนะเพราะว่าเขาบอกแล้วเขาล้างคาร์บูเรเตอร์ละ ที่น่าจะเป็นไปได้คืออะไรครับ อ่ารูหายใจที่ฝาถัง สกปรก อุดตัน ครูไม่ได้บอกว่าใช่นะครูบอกที่น่าจะเป็นไปได้ รูหายใจที่ฝาถังสกปรกอุดตัน ท่านก็ลองทำอย่างนี้ครับถ้าท่านบอกกลางวันขี่วูบดับท่านก็ทำไมครับคายฝาถังให้มันหลวมๆแต่น้ำมันท่านอย่าเยอะนะ ถ้าน้ำมันท่านเยอะท่านคายฝาถังหลวมๆไปขี่น้ำมันในถังมันจะทำไมครับพี่ปุ้ย อ่ามันจะกระชอกหกออกมานะครับ ลองดูก่อน ถ้าลองแล้วหายก็แสดงว่ารูหายใจที่ฝาถังมันสกปรกมันอุดตัน แต่ถ้าเกิดลองแล้วไม่หายอ่า ตอนเย็น ตอนเช้ากับตอนเย็นอากาศมันเย็น มันจะส่งผลให้อุณหภูมิเครื่องยนต์ทำไมครับต่ำแล้วขี่ได้หลายกิโลกว่าอุณหภูมิมันจะสูงมันต้องใช้ระยะเวลา แต่ถ้าตอนเที่ยง อากาศมันร้อนมันก็ส่งผลให้อุณหภูมิเครื่องยนต์สภาพแวดล้อมมันทำไมครับมันร้อนด้วย ถ้าในกรณีอย่างนี้อันนี้น่าสงสัยคืออะไรครับ pulser coil pulser coil เนี่ยบางตัวเวลามันเสื่อมสภาพเวลามันร้อนแล้วมันจะส่งผลให้รถสตาร์ทไม่ติด เมื่อกี้เนี่ยครูออกจากเวรจากห้องธุรการมาคือครูจะมาสาธิตวิธีการเช็ค pulser coil แบบบ้านๆให้ ถามหาหลอด แอล อี ดี จากพี่ปุ้ยอยู่ไม่มีนะครับนะเดี๋ยวไว้วันหน้าวันหลังมันผ่านไปแล้วแล้ววันนี้วันที่สิบหกนะครับก็ไม่รู้ว่าท่านจะถูกหวยด้วยหรือเปล่า กลับมาต่อนะครับก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่ pulser coil เสื่อม เป็นที่กล่องโทษเป็นที่คอยจุดระเบิดเสื่อม นะหรืออาจจะโชคร้ายเป็นที่อะไรครับเป็นที่กล่อง ซี ดี ไอ เพราะว่า ถ้าเป็นเรื่องวาล์ว ก็ไม่น่าจะใช่ นะ เพราะนั้นถ้าเกิดในกรณีอย่างเงี้ยถ้าเกิดเอารถคันนี้มาที่โรงเรียน แล้วสมมุติตอนนี้คือตอนเที่ยงคือครูกินข้าวเที่ยงเสร็จปุ๊บ ครูจะวานลูกศิษย์ที่ขับมอเตอร์ไซค์แล้วไว้ใจได้แล้วก็ให้บล็อกหัวเทียนเขาไป นะแล้วเราจะต้องทำไมครับรื้อเปลือกหรืออะไรก่อนเพื่อว่าเวลาดับตรงไหนปุ๊บเราจะได้ทำไมครับถอดแกะได้ง่าย ก็สมมตินะวานพี่ปุ้ยไปพี่ปุ้ยไปขี่เลย ปรากฏว่าถ้ามันเป็นอย่างที่เขาบอกพอขี่ไปสามร้อยถึงห้าร้อยเมตรมันวูบดับปุ๊บ ไอ้บล็อกหัวเทียนเครื่องมือที่เตรียมไปจะถอดเช็คเลยว่า มันดับมันสตาร์ทไม่ติดเนี่ยถอดหัวเทียนมาดูไฟออกไหม ถ้าไฟไม่ออกก็เป็นที่ระบบจุดระเบิดนะมันจะตีวงให้แคบลง แต่ถ้าเกิดว่าไฟมันโดดออกเป็นปกติ แล้วเราเอาหัวเทียนหัวใหม่ไปด้วยแล้วหัวเทียนหัวใหม่ใส่ก็ยังไม่ติดถ้าตอนเครื่องมันร้อนอยู่ นะ ก็แสดงว่าต้องเป็นที่ระบบอื่นก็จะเป็นที่ระบบน้ำมัน ซึ่งในระบบน้ำมันถ้าอย่างมาเรียนกับครูอย่างเงี้ยคือครูก็จะบอกว่ามีอะไรครับมีฝาถังฝาถังจะมีรูหายใจ มีอะไรครับสปาร์คนาโนเป็นคาร์บูเรเตอร์จะมีก๊อก ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นก๊อกออโต้หรือก๊อกศูนย์ยากาศ นะครับแล้วก็จะเป็นที่ตัวคาร์บูเรเตอร์ นั้นท่านก็ลองเอาสิ่งที่ครูลองแนะนำดูนะครับ ตอนเที่ยงท่านทานข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยไปหาถนนที่ขับขี่แล้วปลอดภัยเตรียมอะไรไปครับ บล็อกถอดหัวเทียน ประแจเครื่องมือที่จะขันบล็อกแล้วท่านก็หาหัวเทียนสำรองไว้หนึ่งหัวถ้าเป็นหัวเทียนใหม่ได้ยิ่งดีแล้วท่านก็ทำไมครับไปขับ ถ้ามันวูบดับท่านก็ถอดหัวเทียนลองไฟ ถ้าได้ความคืบหน้าอย่างไรท่านก็แจ้งครูมา ว่าครูครับผมได้ลองแล้วหัวเทียนเปลี่ยนใหม่แล้วก็ยังไม่ติดมันจะตีวงให้แคบลงไปเรื่อยๆ นะครับ นั้นก็อย่างที่บอกนะคือถามมามันงานมันไม่ได้อยู่ตรงหน้าครูคือครูก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสามคำถามแล้วตอบให้ในหนึ่งคลิป นั้นสำหรับวันนี้ท่านใดที่ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยใต้ดินบนดินไว้ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับถูกหวยแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องครูต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ